ยก3ดูครับ เน็บไป ตีขวามายอดธันวา ศอกไปยอดธันวา เพชรชาติชายรัดไว้ตีขวา ยอดธันวาเน็บด้วยขวาครับ ตีขวาคืนเพชรชาติชาย ศอกไปครับศอกมาครับยอดธันวา จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายเพชรชาติชาย ปักศอกไปยอดธันวา เสียไปครับยอดธันวา ศอกมาครับ ยัดไป เสียบคืน ยอดธันวายอดธันวาเพชรชาติชายยอดธันวาเพชรชาติชายเพชรชาติชายเสียบมา ยอดธันวาเหน็บด้วยขวา ขยับเข้าหาครับ จิ้มไป จิ้มไปเพชรชายซ้ายมายอดธันวาดักไว้ซ้าย ตีขวาไปครับ ตีคืนเด้งบิดออกมา มาดูครับ จิ้มซ้ายเพชรชาย เสียบคืนยอดธันวา เพชรชาติชายบิดออกมา ยอดธันวาเสียบ จิ้มไปโอ้โหนี่ครับ แข้งขวามาโต้ซ้ายคืน นี่ครับ เพชรชาติชาย แดงน้ำเงินยอดธันวา หมดยกสุดท้ายครับ